สวัสดีครับ ขอนำท่านเข้าสู่รายการ Cooking New US นะครับ The Cooking ข่าวเล่าสู่กันฟังนะครับในอเมริกา ซึ่งมีหลายหลากเรื่อง หลายหลากสาระที่นำมาเสนอท่านนะครับในรูปแบบ ของข่าวสารของการเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นการเล่าข่าว ซึ่ง ผมจะเน้นถึงเรื่องใน วงการร้านอาหารในอเมริกานะครับ ทั้งร้านอาหารไทยร้านอาหารทั่วไป ในฐานะที่ผมอยู่ในวงการร้านอาหารนะครับ ก็จะนำข่าวสารสาระมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็จะเปรยกันด้วยข่าวว่า ธุรกิจร้านอาหารไทยเราในอเมริกานั้นนะครับ ก็ มีตามตัวเลขอยู่ประมาณ 6,000 กว่าแห่ง ทั่วทุกซอกมุมของประเทศในอเมริกานะครับทั้ง 50 รัฐ นะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับที่ว่าร้านไทยเราเติบโตในอเมริกาเติบโตเป็นแบบ ไม่ถึงขนาดก้าวกระโดดหรอกครับแต่ว่าเป็นการเติบโตขยับขยายด้วยความมั่นคงนะครับ ซึ่งตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ ผมได้ติดตาม ทำข่าว เกี่ยวกับร้านอาหารไทยตั้งแต่ผมได้ทำ สมาคมร้านอาหารไทยในอเมริกา Thai Restaurant Association มาแล้ว แล้วก็ได้สัมผัสได้ รวบรวมตัวเลขนะครับ ร้านไทยทั่วอเมริกามา แล้วก็ได้มาทำการหาตัวเลข ในแต่ละวันว่าเรามีคนไทยมา คนไทยคนอเมริกันก็ส่วนใหญ่คนอเมริกันประมาณ 98% ที่มาใช้บริการร้านอาหารไทยนะครับ ตัวเลขเหล่านี้ตอนแต่ละวันประมาณกี่คนนะครับ เมื่อก่อนโควิดนี่ครับผมก็ได้ นำตัวเลขที่น่าสนใจก็คือว่าประชาชนคนอเมริกันมาใช้บริการในร้านไทย วันละเท่าไหร่ 60,000 ร้าน 6,000 ร้านนี่ครับเราเฉลี่ยแล้ว ผู้คนที่มากินร้านไทย นะครับคนอเมริกันนี่ครับมาใช้บริการ กินร้านอาหารไทยนี่ ปกติแล้ว2 week 2อาทิตย์หรือ3อาทิตย์ต่อครั้ง นะครับจะหมุนเวียนกันมาอย่างนี้ครับ และในแต่ละวันนี้เราประเมินจาก การที่ ใช้ข้าวสาร มาหุงในการบริการลูกค้าแต่ละวันใช้ประมาณกี่กระสอบกี่ถังนะครับซึ่งเราจะมาประมวลตรงนั้นดูนะครับ และเฉลี่ยแล้วร้านไทย จะมีลูกค้าผมคิดว่า เมื่อก่อนนี้ไม่ต่ำกว่า100คนต่อ1วัน ทั้ง lunch และก็ดินเนอร์นะครับ แต่ทุกวันนี้อาจจะลดลงเนื่องจากโควิด และก็สภาพต่างๆ ซึ่งไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับมีแต่ to go นะครับ แต่ถ้าในช่วงที่เศรษฐกิจบูมๆ ก็แน่นอนครับร้านไทยต้องมีคนอย่างน้อยเข้าอย่างต่ำ ไม่ต่ำกว่า 50-60 คน ร้านเล็กๆนะครับ แล้ว100คน ร้านใหญ่ๆไม่ต้องพูดถึงอย่างน้อยเป็น100-200คนที่เข้ามาแต่ละวันเช้าถึงเย็นนะครับ ไม่รวมถึง to go ด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นตัวเลขที่น่าสนใจ ฉะนั้นลองคิดดูนะครับแต่ละวันถ้าเฉลี่ยแล้ว100คนต่อวันนะครับ 66,000 ร้านนี่ก็ประมาณ600,000 คนต่อวันแล้วครับ 600,000 คนต่อวัน 2-3 คนก็ต่อ1ล้านคนเข้าไปแล้ว ที่คนอเมริกันเข้ามาใช้บริการร้านไทยนี่ครับ นั่นเราประเมินตัวเลขเฉลี่ยต่อ100คน แต่ถ้าสัก50คน ลงมาต่ำนิดหนึ่ง50คนต่อวัน ซึ่งเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ก็เฉลี่ยแล้วอย่างน้อย 300,000 คนต่อวัน ว่า 300,000 คนต่อวัน นะครับเราคิดดู6,000 ร้านก็เกือบล้านคน ต่อ 3-4 วันเข้าไปแล้ว นั่นถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากเลยครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่ว่ารัฐบาลไทยเราควรที่จะ มองถึง การส่งออกร้านไทยแล้วจะทำยังไงที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้ร้านไทยเปิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ร้านอาหารไทยในอเมริกามากขึ้นเท่าไหร่ อุตสาหกรรมการส่งออกเกี่ยวกับอาหารก็มากขึ้นเท่านั้นครับ ไม่ว่าจะเป็น กะทิแม่พลอย ข้าวสารทุกยี่ห้อทุกชนิดนะครับ กุ้ง นะครับ น้ำพริกน้ำปลาสารพัดนะครับ ที่มาเข้ามาเป็นคอนเทนเนอร์ไม่รู้กี่พันไม่ก็กี่ร้อยคอนเทนเนอร์ต่อปีครับเข้ามานี่ครับเป็นพันพันคอนเทนเนอร์ ก็ไม่ทราบว่ารัฐบาลเขายุคนี้เขามองเห็นยังไง นะครับ แล้วร้านไทยในอเมริกามี 6,000 กว่าแห่ง ในยุโรปมีประมาณ 2,000 ในออสเตรเลียก็มีประมาณ 3,000 กว่า ทั่วอเมริกาประเมินแล้วไม่ต่ำกว่า 10,000 แห่ง 10,000 แห่งนี้นะครับ ท่านคิดดูเถอะว่าผู้คนที่ไปใช้ร้านอาหารไทยนะครับ เท่าไหร่ กี่ล้านคนต่อวันนะครับฉะนั้นมันเป็นโอกาสทองของร้านไทยที่เราควรที่ จะขยับขยาย นะครับ รัฐบาลต้องมีความจริงใจต้องมีแผน ระยะยาวในการที่สนับสนุนครับ ในช่วงขนาดช่วงโควิดนี่ครับ ก็มีคนไทย หลายต่อหลายคนมองหาธุรกิจเปิดร้านอาหารไทยนะครับ ผมดูจากการ คอลัมน์ บน Facebook นี่ครับ ผู้คนถามหากัน เคลื่อนไหวกันนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งเราจะคุยกันถึง รายละเอียดลงลึกกันไป ถึงร้านอาหารไทยถึงท้องถิ่นแต่ละแห่งแต่ละเมืองว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ จะนำข่าวสารมาแต่ละเมืองครับ โดยมี network มีเครือข่ายที่เราจะคุยกัน รวมไปถึงข่าวสารในวงการการเมือง ในยุคของโจไบเดนมารับตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับ ก็ถือว่าโจไบเดนได้เปิดโลกแล้วครับ เปิดกว้างสำหรับวีซ่า นะครับ โดยเฉพาะ กฎหมาย immigration นั้น โจไบเดนออก Executive Order ยกเลิกคำสั่งพิเศษของทรัมป์หมดเลยดังนั้นสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าโจไบเดนเข้าใจแล้วก็รัฐบาลโจไบเดนนี้กำลังจะ เปิดกว้างแล้วก็จะร่วมกันที่จะสร้างสมานฉันท์ภายในชาตินะครับ เพื่อต้องการไม่ให้เกิดความแตกแยก แล้วเปิดโลกติดต่อกับภายนอก นะครับ ในการสร้างความสัมพันธ์ เพื่อต้องการรับนักท่องเที่ยวกลับคืนมาในอเมริกาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่โควิด หมดไปแล้ว หรือว่าหลังจากที่อเมริกาได้มีการฉีดวัคซีนกันไปครบป้องกันอย่างสมบูรณ์แบบคิดว่าคงจะเป็นปีหน้าปี 2022 นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ซึ่งผมจะนำมาเล่าสู่กันฟังในแต่ละตอนละตอนนะครับ